ครับ cross รุ่นนี้ก็เป็น cross รุ่นเสียงหวานนะครับ เป็นรุ่นมินิเสียงหวานนะครับ ก็นะวันนี้เอามาเปิดนะฮะให้ลองฟังกันแนวเสียงนะครับ เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวนี้ pre cross นะครับ จะมี pre tone นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น pre tone รุ่น เสียงหวานนะครับ cross ก็จะเป็น cross เบสกลางแหลมนะครับ แยกอิสระนะครับ เป็นรุ่นเสียงหวานนะครับ pre tone ก็สามารถปรับเบสกลาง แหลมเพิ่มได้นะครับ มี balance นะครับ มี master นะครับ ชุด cross ก็จะมี volume เร่งนะครับ เร่งเสียงหลักนะครับของ cross เบสนะครับ แล้วก็จะเป็น 2 ตัวนี้จะเป็นปรับความถี่นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการความถี่ลึก ความถี่กระแทก ความถี่นะครับเบสนะครับ แบบไหนเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตามแนวเสียงที่เราต้องการได้นะครับ ตรงนี้ต้องลองไปปรับดู เพราะตู้แต่ละคนเนี่ย แนวเสียงไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็อาจจะ ตรงกลาง บางคนก็อาจจะริมนะครับ อะไรเงี้ยก็ต้องปรับ หานะครับ ตรงนี้สอนยังไม่ได้นะครับ เพราะตู้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ตู้เต่าก็เสียงอีกเสียงหนึ่งตู้ผีกระแทกก็อีกเสียงหนึ่งตู้ L นะครับ ตู้เทอร์โบ ตู้อะไรเงี้ยนะครับ ก็แนวเสียงก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ต้องไปลองไปปรับเล่นเอานะครับ เสียงกลางนะครับ ตรงนี้เป็น cross เสียงกลางก็จะมีเร่งเสียงเหมือนกัน แล้วอีก2ตัวก็จะเป็นความถี่นะครับ กลาง นะ เสียงหนา เสียงบาง กลางฮอน กลางใสนะครับ นะฮะ ก็ต้องลองปรับเล่นดูนะครับ ตรงนี้ แหลมก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเร่งเสียงของ cross แหลมนะครับ แล้วก็จะเป็น2ตัวนี้ก็จะเป็นปรับความถี่ แหลมละเอียด แหลมซิป แหลมหยาบนะครับ แหลมแทงหูอะไรเงี้ยนะครับ ก็ นะครับ ปรับเอาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราปรับเนื้อแล้วเนี่ยอยากให้มัน ความใสความชัดเบสลึกเบส ลูกหนักลูกเบานะฮะสามารถปรับตัวนี้เพิ่มได้ กลางก็เหมือนกันครับ ถ้ามันฟังแล้วมันยังไม่ใสเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถหมุนลงได้ ถ้ามันจ้าเกินไปจนแสบหูเราก็ หมุนขึ้นมานะครับ มันจะได้ไม่จ้านะครับ แหลมเหมือนกัน ถ้าเกิดมันซิปไปมันฟิตไปนะครับ เราก็ปรับตัวนี้ขึ้นมา หรือว่าถ้ามันไม่ละเอียดมันไม่ค่อยซิป เราก็สามารถปรับตัวนี้ลงมาได้ ตัวนี้จะเป็น volume หลักนะครับ ตัวนี้จะเป็น volume เร่งเสียง master หลักคุมทุกอันเลย ถ้าเราเร่งตรงนี้นะครับ มันก็จะมีผลต่อเสียง ถ้าเราเร่งตัวนี้น้อยนะครับ cross พวกนี้ก็ต้องมาเร่งเยอะ มันเหมือนว่า ในท่อฮะท่อน้ำอ่ะถ้าเราเอาน้ำเข้ามาเยอะนะครับถ้าเราในท่อมีน้ำเต็มนะครับปลายทางมันก็จะมีน้ำออกดีแต่ถ้าเกิดว่าต้นทางเนี่ยเราปล่อยสัญญาณเสียงเข้าไปน้อยปลายทางมันก็ขยายลมนะฮะมันก็เวลาเร่งเสียงเวลาเพลงหมดมันก็จะมีสัญญาณรบกวนออกมานะครับเป็นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเราเร่ง นะครับ เนี่ย ถ้าเราเร่งสัญญาณเข้ามาเนี่ยอย่างดีเนี่ยนะครับทุกอย่างเสียงก็จะกลมกลืนกันหมดเลยอันนี้คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับก็ เห็นไหม ความชัดความใสจะต่างกันถ้าเราเร่งนิดเดียวแล้ว เห็นไหม มันแทบไม่ดังเลยไหมมันไม่ดังเลยอะถ้าเราเอาสัญญาณเข้ามา เห็นไหมถ้าเราเร่งสัญญาณเข้ามาน้อยปุ๊บเนี่ยคอจะต้องเร่งเยอะเห็นไหมแต่ถ้า เราสัญญาณเข้ามานะฮะ เสียงจะชัดนะฮะความชัดของเสียงจะมากขึ้น ถ้ายังไม่ใสนะครับถ้ายังไม่ใส เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น โทนเสียงกลางนะครับสามารถเพิ่ม เสร็จแล้วนะครับ volume ที่ power volume ที่ power เนี่ยนะครับ เนี่ย ผมเอาที่ไอ้ที่ดูตะกั่วเนี่ย volume ที่ power เนี่ยนะครับเนี่ยดูนะดู volume ที่ power เนี่ยมีผลเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเร่ง volume ที่ power เยอะไปนะครับ เวลาเรา นะครับ control เสียงจะลำบากนะครับถ้าเราเร่งครึ่งนึงเลยเสียงกลางเนี่ยหรือว่าเราเร่งหมดเลยเนี่ย นะครับ เนี่ย มันได้ความชัดก็จริงครับแต่บางครั้งเนี่ย เราจะ control ยากนะครับบางที บางเพลงเบสดังแรงกลางเบาบางเพลงกลางดังจัดแต่เบส มันก็ต้อง ฉะนั้นเนี่ยเสียงกลางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเราเร่งประมาณสัก ครึ่งหนึ่งนะฮะหรือประมาณสัก สัก10 โมง 11 โมงเนี่ยก็คือ ลองเชิงไว้ก่อนแล้วเราก็มาลองไล่ดู ถ้าเราเร่ง cross เราเร่งที่ cross ไปแล้วเนี่ยเราเร่ง volume master ไปแล้วเนี่ย สุดแล้วเนี่ยคือเราดูไฟว่าโอเคมัน ประมาณนี้แล้ว เสร็จแล้วเราเร่ง cross เนี่ย สมมุติเราเร่งที่ cross เนี่ยขึ้นไปประมาณนี้เลยมันยังเบาอยู่สมมุตินะมันยังเบาอยู่เสียงมันจะพร่าๆหรือว่าอะไรเราให้เราเร่ง volume ที่ power เนี่ยช่วยเราหาเสียงที่มัน นะอันนี้คือเป็นแนวทางนะครับประมาณนี้จริงๆแล้วมันต้องหน้างานเท่านั้นนะบอกเลยว่ามันต้องไปใช้แล้วก็ต้องไปฟังนะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะคอร์สพวกนี้นะครับสำหรับคนที่เคยใช้ไปแล้วหรือว่าเป็นช่างที่ประกอบขายไปแล้วอย่างเงี้ยก็อันนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่สำหรับลูกค้าเนี่ยที่ว่าสั่ง ผมไปแล้วมือใหม่หัดประกอบอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเพิ่งเคยหัดใช้นะครับพวกนี้องค์ประกอบเนี่ยลูกเล่นเนี่ยมันหลากหลายดังนั้นเนี่ยเราก็บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องลองฟังแล้วก็ลองดัดแปลงนะครับ ใช้ต่อยอดไปนะฮะ นะเบสก็เหมือนกันนะแต่เบสส่วนใหญ่ไม่เป็นปัญหาเราก็เพราะ volume เบสพวกนี้ มันต้องอัดเต็มที่อยู่แล้วนะครับแหลมนะครับแหลมก็จะคล้ายๆกลางแต่ก็ อัตราการเร่งอะไรก็ต้องดูด้วยเพราะถ้าเร่งมากเกินไปเดี๋ยวแหลมก็ขาดนะครับก็นะก็เป็นแนวทางให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นชุดประกอบนะครับผมก็มีเป็นชุดประกอบให้ส่วนท่านใดที่ต้องการเป็นเครื่องพร้อมใช้แบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับก็นะฮะ ตามเวลาตามระยะคิวนะครับช่วงที่คิวเยอะหน่อยก็อาจจะช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่มัน คิวไม่เยอะนะครับก็จะ สามารถส่งได้เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับถ้าใครสนใจก็นะครับ ID Line นี้เลยนะครับ ผมก็ใช้ ID Line นี้นะครับ Hatsakorn 35นะครับแล้วก็เบอร์โทร 0655491425 ช่างหัสนะครับผมก็คลิปนี้รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะ หาอะไรมานะครับ เป็นแนวทางให้กับ ผู้สนใจเรื่อยๆแล้วกันครับโอเคครับ